ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็เห็นพี่แม็กมาเป็นคำพยานแล้วก็รู้สึกหนุนใจรู้สึกว่า ได้ได้เราได้รับการเติมเต็ม เราสร้างความเชื่อในทางของพระองค์ได้มากขึ้นให้เรามั่นใจในความเชื่อของเราได้มากขึ้นแล้วก็ถ้าพี่น้องคนไหนนะคะสนใจที่จะเป็นคำพยานหรืออยากจะขึ้นมาร้องเพลงก็สามารถติดต่อ ทุกๆคนนะคะที่อยู่บนเวทีเราจะคุ้นหน้าก็มาแอบกระซิบกระซิบได้เลยจะเป็นอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าสามารถบอกได้นะคะไม่ต้องเขินอายค่ะจะได้มาหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ หนูขอบคุณพระเจ้าเรื่องการจัดเตรียมค่ะอย่างตัวหนูเองใช่ไหมคะแต่เดิมหนูก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนหนูก็เป็นทางอื่นมาก่อนแล้วทีนี้ค่ะหนูก็ได้เข้ามาพึ่งพาพระเจ้า ซึ่ง ก่อนจะมาหาพระเจ้าอ่ะเราอ่ะจะมีเหตุการณ์ที่ ที่หนักหนาสาหัสกันมาสมควรเลย <laughs> เราก็เชื่อว่าใครหลายๆคนอ่ะก่อนจะมาพึ่งพาพระเจ้าอ่ะเราก็จะมีเหตุการณ์ที่มันหนักหนาและสาหัสมากบางครั้งอาจจะไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อ เราได้เข้ามาเราก็เชื่อว่า ถ้าก่อนหน้านี้เราสุขแสนจะสุขสบาย เรามีพร้อมเราก็คง คงอาจจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้มาพึ่งพาพระเจ้าเราอาจจะหลงไปในทางนั้นแล้ว เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับปัญหาที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เล็กจนโตเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องเงินเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องความรักเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณ ที่ มันแย่ขอบคุณที่ทำให้เราก้าวผ่านสิ่งนั้นมาเพื่ออยู่ณจุดจุดนี้เพื่อที่เรานั้นจะมาหาพระองค์เข้ามารับความรอดเข้ามารับชีวิตนิรันดร์แล้วเราก็ได้มาอยู่ในทางของพระองค์แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหาทั้งหลายที่มันผ่านมาค่ะแล้วก็ วันนี้ตั้งใจมาจะมาเป็นคำพยานเรื่องนึงค่ะก็คือเรื่อง ของ ของถวายที่ไม่ได้ใช้ใช้เงินตัวเองถวายค่ะ ก็ ในในช่วงวันคริสต์มาสเขาก็จะมีแจกของขวัญหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีเนี้ยค่ะบริษัทของแฟนนะคะเขาก็จับของขวัญกันแฟนก็บอกว่า จะเอาของเขาอ่ะจะเอา <laughs> อยากได้เครื่องปั่นอเนกประสงค์อยากได้มาก็เลยถามว่า พี่จะไปทำอะไรหรอเพราะว่าอยู่ที่บ้านหนูก็ไม่ทำกับข้าวอยู่แล้วก็พี่จะไปทำอะไรอ่ะ <laughs> เขาก็สงสัยเขาบอกว่าเขามีใจที่อยากจะถวายเพราะว่าเขาเห็นพวกเราตามป๊อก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 กัน <laughs> เขาก็อยากจะถวายเครื่องปั่นให้กับโบสถ์เขาก็แค่เขาพูดแค่เขานึกถึงแค่เขาเชื่อแล้วเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปส่วนตัวเราเราเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเคยเห็น แม่ครัวป้าแอ๋วสับกระดูกต้มเล้งใช้ขวานปัก ปักปักมันเป็นขวานที่หน้าหน้าความคมอ่ะมันแคบอะค่ะใจเราก็คิดว่าโอ้ถ้ามีอีโต้ดีๆสักอันมันคงจะดีเนาะแล้วก็เราก็ได้แต่เก็บไว้ในใจแล้วก็พูดออกไปแล้วเราก็ลืมเหตุการณ์นั้นแต่เราก็ตั้งใจว่าวันนึงอะถ้าเราเก็บเงิน เราก็อยากจะซื้อถวายโบสถ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ได้แต่คิดไปแล้วก็มันก็ผ่านไปเพราะชีวิตเรามันจะไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะมันก็ผ่าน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 ไปจนกระทั่งค่ะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีน้องที่ทำงานคนนึงค่ะก็คือเขาอะค่ะมีเทคนิคในการสั่งของ เขาสั่งของได้ในราคาที่ถูกหรือบางครั้งเขาอาจจะไปกดรับของฟรีมาทีเนี้ยค่ะเขาก็เรียกเราว่าพี่อย่าเพิ่งกลับบ้านพี่มาดูกล่องพัสดุกับหนูก่อนเราก็อะไรหรออะไรหรอแล้วเราก็เดินไปแล้วมันก็มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ สามอัน แล้วก็มีมีดอิโต้สามอันแล้วก็มีน้ำมันพืชอยู่อันนึงเราก็อะไรหรออะไรหรอ <laughs> พี่พี่มานี่มานี่มาเอาอันนี้ไอเราก็เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เท่าไหร่อ่ะต้องใช้เงินแน่ๆเลยใช่ไหมคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะน้องให้สิ่งนั้นมาฟรีๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรพอได้รับมาแล้วเราก็ค่อยกลับไปนึกถึงคำที่แฟนเคยบอกว่าอยากถวายเครื่องปั่นเราก็นึกถึงเหตุการณ์ตัดเล้งตัดกระดูกเล้งในวันนั้นว่าเราอยากได้มีดก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราไม่ต้องใช้เงินเราที่จะซื้อมาถวายแต่พระเจ้าส่งให้เพื่อนเอาของฟรีๆมาถวายก็ขอบคุณพระเจ้านะคะหนูถวายของโดยความเชื่อของหนูค่ะหนูไม่ได้ถวายโดยใช้เงินเลยหนูก็หนุนใจนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน